ขี้ค้างคาวดีที่สุด ขี้ค้างคาวดีที่สุดแต่มันจะแพง ขี้ไก่ดีที่สุดเพราะมันหาง่าย นะครับไก่กับมะนาวที่ถูกกัน ผสมเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะทดสอบก็คือหลังจากที่เราผสมเสร็จเราก็เอามาใส่กระป๋องก็ได้แล้วก็รดน้ำลงไปพอรดน้ำปุ๊บเนี่ยน้ำจะต้องไม่ขังอยู่บริเวณผิวดินน้ำจะต้องซึมปื๊ดเข้าไปในกระถาง แสดงว่าดินนี้โครงสร้างดี มีการซึมน้ำมีการระบายอากาศดีโอเคมะนาวชอบ มะนาวชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะนะครับเพราะฉะนั้นดินต้องระบายน้ำดี เอ่อที่แนะนำให้ใส่แกลบเพราะว่าในแกลบเนี่ยพอมันสลายตัวปั๊บตัวของมันเองเนี่ยจะมีสารที่เราเรียกว่าซิลิก้า ซิลิก้าจะทำให้โครงสร้างของเซลล์นี่มันแข็งแรง ต้นมันจะแข็งแรงมันจะสมบูรณ์นะครับนอกจากตัวปุ๋ยที่เราต้องใช้นะครับ วิธีการปลูกขุดหลุมเรียบร้อยใส่วัสดุปลูกก็เอานี่ลงไปปลูก ปลูกก็ทีนี้ขั้นตอนหลังจากการปลูกเรามีอะไร ก็มีการดูแลรักษาการดูแลรักษามีสามอย่างหนึ่งมีการให้น้ำ สองมีการให้ปุ๋ยสามมีการให้สารกำจัดศัตรูพืช นะครับสามตัวที่เราจะต้องดู การให้น้ำ การให้น้ำถ้าเป็นไปได้ พยายามอย่าให้ต้นมันโดนน้ำอย่าให้ส่วนของกิ่งส่วนของใบนั้นโดนน้ำ ให้โดนเฉพาะส่วนที่มันเป็นดิน รอบๆเลย มันจะลดปัญหาในเรื่องของโรค เพราะว่าบางคนชอบฉีดฉีดฉีดเช้าฉีดเย็นฉีดเช้าฉีดเย็นฉีดเสร็จแล้วมันมีความชื้นอยู่พอมีความชื้นปั๊บมันเป็นที่มาของเชื้อรา เชื้อราบางตัวมันก็ดีบางตัวมันก็เป็นอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะหลีกเลี่ยงก็คือเวลาที่เราให้น้ำเราให้ไปที่ ผิวดินนะครับผิวดินโดยตรง แล้วให้ตอนไหน ควรจะให้ทุกวันให้ช่วงประมาณสิบโมง เก้าโมงสิบโมงให้ไปเลย เพราะเราไม่ฉีดต้นเนี่ยเราฉีดไปที่ดินฉีดไป ชื้นอย่าให้แฉะนะครับทุกวันตอนเย็นไม่สมควรให้เพราะว่าช่วงเวลากลางคืนพืชไม่ได้ใช้น้ำเลยนะครับพืชมันก็จะมีกิจกรรมอย่างอื่นไปถ้าหากว่าเราไปให้ตอนเย็น ดีไม่ดีมันจะเป็นที่สะสมของเชื้อรานะครับ ให้น้ำให้ทุกวันนะครับมะนาวเป็นพืชที่ต้องการน้ำมากเพราะฉะนั้นใครที่ปลูกก็ต้องดูว่าแหล่งน้ำเนี่ยเรามีไหมนะครับ อันที่สองปุ๋ย ปุ๋ยที่เราจะใช้จะมีอยู่สามระยะ ระยะที่หนึ่ง เราเรียกว่าระยะการเจริญเติบโตเราจะเร่งกิ่งก้านเราจะเร่งใบ นะครับทำให้ทรงพุ่มมันที่สมบูรณ์ อย่างลักษณะไอ้ต้นนี้เนี่ย ไอ้ที่ผมไว้ลูกเนี่ยถามว่าดีไหมไม่ดี ไม่ดีเพราะว่าทรงพุ่มของมันยังเล็กเกินไปที่จะมีลูกแต่สาเหตุที่ให้มันมีลูกเพราะว่า จะเอามาโชว์ให้เขาดูว่าไอ้พันธุ์นี้เนี่ยรูปร่างหน้าตามันเป็นอย่างนี้นะแล้วเวลาที่มันติดลูกติดดอกเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เลยจำเป็นจะต้องทำอย่างนี้แต่ว่าถ้าเราจะปลูกจริงๆเนี่ยเด็ดลูกออกให้หมดทั้งลูกทั้งดอกที่ติดไปเนี่ยเอาออกทิ้งให้หมด เราต้องเลี้ยงทรงพุ่มให้โตนะครับทรงพุ่มเนี่ยประมาณสัก เม็ดหนึ่งสูงเม็ดหนึ่งด้านข้างเม็ดหนึ่ง รัศมีประมาณหนึ่งเมตรก็เริ่มเอาได้แล้วนะครับเอาได้แล้ว ปุ๋ยที่เราใช้ในช่วงแรกของการเจริญเติบโตตัวนี้ ตัวนี้ เราใช้ปุ๋ยตัวที่มันมี ถ้าเราไปท้องตลาดมันจะมีสิบห้า สิบห้า สิบห้า สิบหก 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 สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์อะไรพวกนี้มันจะมีอยู่สามตัว ปุ๋ยตัวที่หนึ่งเราเรียกว่าปุ๋ยไนโตรเจน ปุ๋ย N ไนโตรเจน อย่างเช่นอ่ะเขามีสูตรว่าสิบหก ยี่สิบ ศูนย์ ไนโตรเจน สิบหกเปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โพแทสเซียม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ทีนี้ปุ๋ยแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะใช้กับพืชแต่ละชนิด ของผมที่แนะนำให้ใช้ก็คือใช้สูตรที่มัน ในช่วงของการ บำรุงใบหรือว่าเร่งสร้างกิ่งก้านสาขาเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้ ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด สามตัวนะครับ ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด เอ่อเราจะดูว่ามันจะมีตัวหน้าที่สูง มี ยี่สิบห้า แล้วตัวกลาง เจ็ด ตัวท้าย เจ็ด ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด สาเหตุที่เราต้องใช้ปุ๋ยที่มันมีสามตัวก็เพราะว่าขณะที่มันบำรุงใบบำรุงก้านมันก็บำรุงส่วนอื่นไปด้วย ตัวที่หนึ่ง N เนี่ยบำรุงใบตัวที่สอง P ตัวกลางบำรุงดอกตัวที่สามบำรุงรากและหัว นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราใส่ไปเนี่ยเราจะใส่ตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้เพราะมันต้องเป็นลักษณะที่ว่ามันต้องไปด้วยกันนะครับเพียงแต่ว่าน้ำหนักของมันเนี่ยควรจะอยู่ที่ตัวไหนในช่วงแรกนะครับใช้ตัว N สูง ช่วงแรกช่วงของการเร่งการเจริญเติบโตเนี่ยเราใช้ตัว ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด หรือถ้าหากว่ามันไม่มีแต่มันมีในท้องตลาดมีขาย ในท้องตลาดเราไปเราบอกว่าเอา ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด หรือบางทีอาจจะเป็น ยี่สิบสี่ แปด แปด แล้วแล้วแต่สูตรแต่มันจะมีลักษณะใกล้เคียงกันก็คือตัวหน้ามันจะสูงนะครับใส่ไป ใส่ไปจนเราได้ทรงพุ่มที่มันโอเคแล้วเนี่ย เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนที่เราจะเร่งดอก พอเราจะเร่งดอกปั๊บเราก็เปลี่ยนตัวปุ๋ยที่เราจะใช้ ปุ๋ยวิทยาศาสตร์เราจะใช้ประมาณยี่สิบวันต่อครั้งหนึ่ง ต่อหนึ่งครั้ง ปุ๋ยวิทยาศาสตร์นะครับ พอใส่ครั้งนี้ใส่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ครั้งต่อไปเราใส่ปุ๋ย มูลสัตว์ สลับกันเดือนนี้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์เดือนหน้าปุ๋ยมูลสัตว์เดือนหน้าก็สลับกันไปอย่างนี้นะครับ เอ่อครั้งหนึ่งนี่ต้นหนึ่งในกระถางหนึ่งเนี่ยประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ ช้อนโต๊ะก็คือช้อนกินข้าวเรานี่แหละใส่โดยรอบอย่าไปใส่ชิดโคนพอเราบอกว่าเราจะใส่ปุ๋ยปั๊บเอามากองที่โคนปุ๊บกองไปกองมาปรากฏว่ามัน ไปทำลายไอ้ส่วนของเนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อที่มันเป็นไอ้ไอ้เปลือกพวกนี้เดี๋ยวโรคมันก็เข้านะครับใส่โดยรอบใส่รอบรอบรอบแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ ในช่วงของการเร่งดอกปุ๋ยที่ใช้ แปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ แปดสิบสองสิบสอง แต่ที่ใช้ทั่วไปที่หาง่ายที่สุดคือแปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ บังเอิญครั้งที่แล้วเนี่ยผมเอามาแจกแล้วหมดไปแล้ว มันจะเป็นเม็ดเหลืองๆนะครับหลังจากที่เราได้พุ่มเรียบร้อยเนี่ยเราจะเปลี่ยนจากปุ๋ย ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดเป็น แปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ แปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ ใส่ไป ทีนี้ ถ้าหากว่าใส่ไปแล้วมันยังไม่ออกทำไง ถ้าใครเป็นคนที่สนใจในเรื่องของไอ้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 การเกษตรเนี่ยมันจะมีตัว คุณลุงอะไรคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดนครนายกที่ใช้ผงชูรส ใช้กระทิงแดงผสมกับผงชูรส แล้วก็ผสมกับน้ำผึ้งฟันไม้เอามาฉีด ผมยังไม่ได้ลองก็เลยไม่กล้าเล่าว่ามันใช้ได้ไหม แต่ที่ผมลองผมจะลองอยู่สองสูตรเอ่อสองสูตร คืออันที่หนึ่งผมใช้ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนไข่ก็คือใส่หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยไอตัวแปดยี่สี่ยี่สี่นี่เสร็จแล้วก็เร่งโดยใช้ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนไข่ก็คือทำเอง มันก็มีวิธีการทำอยู่ใน YouTube ก็มีในอะไรก็มีนะครับ ใช้ฮอร์โมนไข่ฉีดเร่งทางใบ ฉีดเร่งทางใบ ถ้าใช้แล้วมันยังเฉยอยู่อีก มะนาวยังไม่มีลูกอีกทำไงยังไม่ออกดอกทำไง ทำอย่างนี้ก็แล้วทำอย่างนี้ก็แล้วทำอย่างนี้ก็แล้วทำยังไง ใช้วิธีบังคับโดยการงดน้ำ ซึ่งเป็นที่นิยมทำกันเพราะว่าได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีงดน้ำทำยังไงสมมติว่ามันอยู่ในกระถางทุกวันเราต้องให้น้ำ เราไม่ให้ เราไม่ให้ ไม่ให้จนมันเหี่ยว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 จนลักษณะที่ว่ามันสลดคำว่าสลดหมายถึงว่าใบมัน ห้อยลงมายังไม่ร่วงนะครับยังไม่ร่วงใบมันซึมลงมากะว่าโอเคแล้วโอเคแล้ว พอใบมันซึมเสร็จเราก็ลดน้ำวันที่หนึ่งลดน้ำวันที่สองใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยไอตัวแปดยี่สี่ยี่สี่นี่แหละ วันที่สามที่สี่ตาก็ต้องออกมา มันจะแตกตาออกมาพอแตกตามาปั๊บแทนที่มันจะเป็นตายอดมันกลายมาเป็นตา ดอก นะครับอันนี้คือการบังคับดอก การบังคับดอกทำได้หลายวิธีใช้ปุ๋ยช่วยใช้ฮอร์โมนช่วยใช้วิธีการงดน้ำ ถ้าสามวิธีไม่ออก ยกไปที่วิทยาลัยเกษตรเดี๋ยวผมจะบังคับให้มันออกเอง นะหรือไปตามผมมาเดี๋ยวผมจะไป นะเพราะอยากจะอยากจะดวลกับมันอยู่ว่าเป็นยังไงมะนาวอยากจะอยากจะปั้มกับมันอยู่ ทีนี้พอมะนาวเราติดลูกมะนาวเราออกดอก ช่วงนี้ช่วงที่มันออกดอกเนี่ยไม่สมควรที่จะฉีดยาอะไรทั้งสิ้น ไม่ฉีดเลย สาเหตุที่เราไม่ฉีดเพราะอะไร เพราะว่ามันมีอะไร มันมีตัวแมลงที่มาช่วยผสมเกสร มะนาวมันดีอย่างตรงที่ว่ามันเป็นมันเป็นพืชที่สมบูรณ์เพศคำว่าสมบูรณ์เพศหมายถึงว่ามันมีเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียอยู่ในดอกเดียวกัน เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปช่วยมันไม่จำเป็นต้องไปอะไรมากมายเพียงแต่ว่าขอให้มันมีแมลงหรือว่าอะไรเนี่ยมาเขย่าเขย่าเขย่าหน่อยเดี๋ยวมันก็ติด ทีนี้ พอมันติดลูก พอมันติดลูกเราจะสังเกตดูว่ามันจะมีลักษณะเป็นเขียวๆ อย่างในกระถางเนี่ยพอจะมีเป็นตัวอย่างได้นะครับ ลักษณะประมาณเท่าหัวไม่ขีดไฟ ช่วงนี้ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่อันตรายนิดนึงอันตรายในลักษณะที่ว่า พวกแมลงเนี่ยมันจะเข้าทำลายช่วงนี้ช่วงที่มันเป็นลูกอ่อน ลูกอ่อนเนี่ย ตัวที่เข้ามาทำลายมีสองตัวคือตัวเพี้ยไฟกับไรแดง ถ้าไรแดงเข้ามาทำลายปั๊บผิวมะนาวของเราจะเป็นลักษณะเหมือนกับไอ้ ส้มบางมดอ่ะ มันจะเป็นสีน้ำตาลเคลือบ ส้มบางมด มันก็จะทำให้มะนาวของเราไม่ได้คุณภาพลูกก็จะไม่โตไม่มีน้ำนะครับลูกก็จะแข็งๆอันที่สองจะเป็นพวกเพี้ยไฟเพี้ยไฟจะมีลักษณะไปกัดแล้วก็มันจะเป็นเส้นรอบๆลูกเป็นเส้นลายรอบลูก อันที่สามก็คือจะมีพวกโรค โรคที่เป็นโรคที่มันร้ายแรงที่สุดสำหรับมะนาวที่เรากลัวกันก็คือโรคแคนเคอร์ไอตัวไอที่มันสีน้ำตาลเป็นจุดๆเนี่ยสีน้ำตาลเป็นจุดๆปั๊บถ้าหากว่าไอแคนเคอร์เนี่ยมันจะเริ่มที่ใบ พอมันกินใบเสร็จมันก็จะกินไปที่กิ่งก้านกินไปที่กิ่งก้านเสร็จมันจะกินไปที่ลูก พอกินไปที่ลูกปั๊บจะเกิดแผล เอ่อเกิดแผลนิดนึงแผลตามลูกนะครับบังเอิญไอตัวนั้นออกไปแล้ว เกิดแผลปั๊บแล้วมันจะทำให้เปลือกของมันเนี่ย ตึง เปลือกตึงทีนี้พอเรารดน้ำให้ปุ๋ยไปปั๊บการขยายการขยายตัวของลูกมันขยายไม่ได้แล้วลูกก็จะแตก เราจะเห็นว่ามะนาวบางทีมันแตก แตกเพราะว่ามันมีไอ้ตัวนี้มันมีไอ้ตัวโรคแคนเคอร์เนี่ยเข้าไปกินที่ผิวของมันแล้วมันขยายไม่ได้มันตึงมันแตกนะครับ เอ่อในช่วงนี้ช่วงที่มันติดลูกเล็กๆทำอะไรอันนี้ฉีดยา วันที่หนึ่ง วันที่สี่วันที่เจ็ดวันที่สิบนับไป วันที่หนึ่งตั้งแต่หัวหัวไม่ขีดไฟวันที่หนึ่งเว้นไปสี่วันฉีด เว้นไปเจ็ดวันฉีดเว้นไปสิบวันฉีด ฉีดจนมันมีลักษณะที่ว่าประมาณสัก ครึ่งทาง ครึ่งทางหมายถึงว่าจากนี่ไปถึงจุดสุดท้ายเนี่ย มันโตขนาดนี้ นะ มันได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไม่ต้องฉีดแล้ว พอเปลือกมันเริ่มหนาเริ่มแข็งเนี่ยการทำลายของแมลงมันจะไม่ค่อยมีแล้วเพราะฉะนั้นเราก็หยุด เรื่องยาเราก็หยุดนะครับเราก็ไปดูเรื่องน้ำเรื่องปุ๋ยอย่างเดียวนะครับ เอ่อ มะนาวจะมีช่วงที่สำคัญที่สุดคือหนึ่งช่วงที่แตกยอดอ่อน กับช่วงที่ ลูกอ่อน ลูกอ่อนต้องต้องดูแลพิเศษคำว่าดูแลก็คือต้องฉีดยาฆ่าแมลง ฉีดทั้งทั้งที่เราไม่เห็นตัวว่ามันมาหรือไม่ ไม่ใช่ว่าเรารอให้มันเห็นก่อนแล้วมาเนี่ย ไม่สมควรทำก็คือฉีดไปเลยตามโปรแกรมฉีดไปเลยฉีดไปเลยนะทีนี้วิธีการฉีด วิธีการฉีดถ้าเป็นไปได้ก็ให้เราใช้สารพวกที่มันอันตรายน้อยๆหน่อย นะอันตรายน้อยหน่อยแล้วก็ หาวิธีป้องกันนะครับหาวิธีป้องกันให้ดีอย่าประมาทในเรื่องของสารเคมีนะครับอย่าประมาทเพราะว่า เราจะต้องสัมผัสกับมันทุกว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 ัน ถ้าถ้าหากว่าผลการทดลองผมกำลังทดลองอยู่ตัวหนึ่ง ไอตัวชีวภาพเนี่ย บังเอิญมีรุ่นพี่ที่เขาเป็นเกษตรจังหวัดนะครับอยู่ทางอีสานนี่แหละ มันมีอยู่ปีหนึ่งที่หอมแดงนั้นมันล้นตลาด ล้นตลาดเขาก็สั่งให้หอมไปเก็บหรือไปซื้อมารัฐบาลไปซื้อมาซื้อมาเสร็จทีนี้ไม่รู้จะทำอะไร มันถูกมากก็เลยเอามาหมัก เอามาหมักกับพวกกากน้ำตาลอะไรพวกนี้แล้วก็เอามาฉีดเพลี้ย ปรากฏว่า ใช้ได้หลายตัวแต่ทีนี้ผมยังไม่ได้ใช้กับมะนาว วันนี้ผมเอามาอยู่หลังรถอยู่ไหหนึ่งแต่เดี๋ยวเดี๋ยวจะทดลองหลังจากถ้าได้ผลยังไงเดี๋ยวผมจะนำผลอันนี้มาให้กับท่านประธานเล่าสู่กันฟังนะครับว่าถ้าหากว่าเราใช้ตัวนี้ได้มันก็จะลดการใช้ยามันก็จะลดอันตรายนะครับ เอ่อตอนนี้เราถึงในเรื่องของการดูแลลูกพอหลังจากที่มันติดลูกเรียบร้อยนะเราดูแลไม่ให้มีแมลงมารบกวนปั๊บ ต่อไปก็คือการที่เราจะต้องสร้างเนื้อให้มัน ให้มันเป็นมะนาวแล้วมันมีเนื้อพอมีเนื้อเสร็จมันจะมีน้ำ การให้น้ำปกตินะครับน้ำขาดไม่ได้ น้ำไม่ต้องชื้นตลอดเวลาไม่ไม่ไม่แฉะแต่ชื้นนะครับทีนี้ปุ๋ยที่เราจะใช้ในเรื่องของการบำรุงผลบำรุงลูกคือปุ๋ยสูตรเสมอ สิบหก สามตัว สิบห้า สามตัว ใส่ไปเลยนะอัตราส่วนเท่าเดิมถ้าเป็นกระถางก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะถ้าเป็นต้นใหญ่ก็ประมาณ สองสาม กำมือก็ว่ากันไปตามสัดส่วนของมันนะครับ เอ่อใส่ไปจนถึงอายุการเก็บเกี่ยว เอ่อมะนาวถ้าเป็นแป้นลำไพหรือ